你好สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม นะคะ วันนี้ Lihuiyi Laoshi จะมาสอนทบทวนพินอินพวกเรานะคะ ลืมกันมาหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่ลืม เราไปทบทวนด้วยกันพร้อมกันเลยค่ะ เรามาอ่านสระพินอินนะคะ ที่เราเคยเรียนไปนะคะสองสระค่ะ เอ๊ะวันนี้พี่สงเมามานั่งเรียนด้วยนะคะ นักเรียนเราไปด้วยกันแล้วกันนะคะ เอ่ออ่านตามเหล่าซือนะคะ นักเรียนทบทวนเราไปด้วยนะคะ ดูตามไฮไลท์เหล่าซือค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สระอัน อัน ก็คือตัว A ก็คือตัว R สระ R ที่เราเคยเรียนกันนะคะ ส่วนตัว N ก็คือนอหนูค่ะ รวมผสมคำก็ได้เป็นสระอัน อัน ไหนนักเรียนลองอ่านสิคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สระอัง อัง ตัว A ก็เป็นสระอานะคะ ส่วน เอ็น จี ก็เป็นสระ ตัวงองูค่ะ เราสังเกตง่ายๆก็คือ G เนี่ยค่ะ มันเหมือนกับสัญลักษณ์ตัวงองูค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นก็ได้เสียงออกมาเป็นอัง ไหนนักเรียนลองอ่านสิคะ เก่งมากเลยค่ะ ปังปังหนีเจินปัง เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าพี่ฉงเมาพี่แพนด้าของเราเข้าใจไหมคะ พี่แพนด้าเข้าใจหรือยังคะ เริ่มเข้าใจแล้ว ตรงปุ๊ตรง ตรงเลย จื้อเต้าเลย ตรงเลย เก่งมากค่ะ ปังปังค่ะ เรามาอ่านสระผสมกันค่ะนักเรียน สระผสมอันค่ะ เราซื้อจะไปทีละตัวนะคะ เพราะวันนี้เราเรียนแค่สองสระใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาผันสระผสมอันกันนะคะนักเรียน อ่ะที่เราเคยเรียนกันในห้องนะคะ ก็มีสระผสมที่เป็น ตัวสระผสมอ่านนะคะ นักเรียนดูตามไฮไลท์เลยนะคะ แล้วก็มีคำอ่าน นะคะ ปัวอัน ปาน พัวอัน พัน มัวอัน มัน ฟัวอัน ฟัน ซึ่งนักเรียนนะคะในห้องเนี่ย บางคนก็จะสะกดเป็นปออัน ปัน พออัน พัน มออัน มัน ฟออัน ฟัน ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าตัว B ก็คือปอปานะคะ P ก็คือพอพาน แล้วก็ M ก็คือมอม้า แล้วก็ F คือฟอฟัน ก็ได้ค่ะนักเรียนนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน อ่าวันนี้มีพี่โกนะคะ ก็คือพี่สุนัขนะคะ โกแปลว่าสุนัขนะคะ มาเรียนเป็นเพื่อนพวกเราด้วยนะคะนักเรียน ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอักษรตัวพยัญชนะเตอนะคะ ก็คือต่อเต่านะคะ นักเรียนดูตามไฮไลท์เหล่าซื้อนะคะ เตออันตัน เทออันทัน เนออันนัน เลออันลันนะคะ ยังจำได้ไหมคะอ่ะดูซิว่าเอ่อสัตว์ตัวถัดไปเนี่ย ใครที่มานั่งเรียนเป็นเพื่อนพวกเราค่ะ โอ้ พี่เมานะคะ ก็คือพี่แมวนั่นเอง มาเรียนเป็นเพื่อนพวกเราด้วยค่ะนักเรียน ลำดับต่อไปนะคะ เกออันกัน เคออันคัน เฮออันฮัน เก่งมากเลยค่ะ ลองมาดูว่าสัตว์ตัวไหนมานั่งเรียนเป็นเพื่อนพวกเรานักเรียน อ่า พี่ตาเซียงค่ะ ตาเซียงแปลว่าช้างนะคะ พี่ตาเซียงมานั่งเรียนเป็นเพื่อนพวกเราด้วยค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ ก็ถึงบอร์ดอ่านแล้วนะคะ เราซื้อจะให้นักเรียนนะคะ ลองอ่านดูนะคะ ว่านักเรียนพอได้ไหมนะคะ ตัวแรกเลยค่ะนักเรียน ปัวอันปัน นะคะ นักเรียนอ่านโดยไม่มีคำภาษาไทยนะคะ แล้วก็ พัวอันพาน มัวอันมัน ฟัวอันฟัน เก่งมากเลยค่ะ ตัวถัดไปค่ะ เราซื้อลบอย่างเร็วเลยนะคะ อ่าอ่านเลยค่ะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ตืออันตัน เธออันทัน เนออันนัน ลืออันลัน เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ กืออันกัน คืออันคัน ฮืออันฮัน เก่งมากเลยค่ะ เราซื้อลองเทสพวกเราดูได้ไหมคะ ถ้าเราซื้อวงตัวไหนนะคะ ให้นักเรียนลองดูว่าอ่านออกไหมนะคะ แถวละตัวแล้วกันนะคะ ตัวแรกที่เราซื้อจะวงค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปันนะคะ แถวที่สองที่เราซื้อจะสุ่มวงนะคะ เก่งมากเลยค่ะ นานนะคะ ส่วนแถวที่สามที่เราซื้อจะสุ่มนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ฮันค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนที่สามารถออกเสียงได้ก่อนที่เราซื้อวงนะคะ คนนั้นจะเจ๋งจริงๆเลยค่ะ เหินปั้งปั้งหนีเจินปั้ง แปลว่าหนูเยี่ยมยอดเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน คะแนนกันนะคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ ชั้นป สาม นะคะ คราวหน้าก็ได้นะคะ เตรียมสมุดเล่มเล็กๆนะคะ เราซื้อเคยเห็นนักเรียนชั้นป สาม เนี่ยส่งจดหมายให้กับเพื่อนๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้นะคะ หรือจะเป็นเล่มที่เล็กกว่านี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมไว้ก็คือเอากระดาษขึ้นมาแม็กนะคะ หรือว่าเย็บให้เป็น แผ่นประมาณสิบแผ่นนะคะนักเรียน เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อที่เราจะเก็บคะแนนให้กับตัวเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนนะคะ ชื่อนะคะ ชั้นหรือว่าเลขที่นะคะ แล้วก็ จะเป็นแบบฝึกหัดที่เราซื้อให้ประมาณวันครั้งหนึ่งประมาณสิบข้อนะคะ ก็เขียนข้อที่หนึ่งเฉลยอะไร ข้อที่สองเฉลยอะไรไปถึงสิบข้อนะคะ และเป็นคะแนนนะคะ แล้วก็เขียนวันที่ที่เราจดคะแนนด้วยนะคะ พอเปิดเรียนขึ้นมาเนี่ยเอามาให้เราซื้อนะคะ ถือเป็นคะแนนของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ เราซื้อก็ยังมาเตรียมคะแนนให้ จดคะแนนไว้เป็นเกรดของพวกเรานะคะ เราซื้อก็จะมีรางวัลให้ก็คือวิตามินซีให้กับพวกเรานะคะ เอ่อ คราวนี้นะคะ ทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะนักเรียน ดูนะคะ เป็นแบบฝึกหัดอะไรเอ่ย เป็นการจับคู่เก็บคะแนนสระอันสักครู่นี้ที่เราเรียนกันนะคะ เรามาดูซิว่าจำกันได้ไหมและทำกันได้ไหมนะคะ เช่นข้อที่หนึ่งนะคะเรียนดูตามไฮไลท์ของเราซื้อนะคะ เป็นคำว่าปานนะคะ แล้วก็เราจะมาหาว่าตัวปานเนี่ยอยู่ที่ข้อไหนนะคะ เราซื้อเฉลยนิดนึง ปานก็เราก็มาดูนะคะ ก็คืออยู่ที่ข้อสองนะคะ นักเรียน นักเรียนก็โยงเส้นนะคะ ปานไปที่ตัวข้อสองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดตอนที่นักเรียน เอ่อ เขียนจดใน แผ่นกระดาษที่สมุดเล็กๆที่เราซื้อให้เตรียมนะ นักเรียนก็เขียนข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็เฉลยคือข้อสองนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียน บี เอ เอ็น นะคะ เขียนแบบสั้นๆง่ายๆเลย และข้อสองนะคะ นักเรียน นักเรียนเฉลยข้ออะไร นักเรียนก็เขียนไป เพราะเราซื้อยังไม่เฉลยให้ เพราะเดี๋ยวเราต้องทำแบบหัดเก็บคะแนนนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ นักเรียนเขียนเฉลยอะไร ก็เขียนข้อเลขข้อไปก่อนก็ได้นะคะ ส่วนข้อสี่นะคะ เฉลยอะไรนะ วันหนึ่งอาจจะเขียนสักเลข เอ่อ เลขล่วงหน้าไปสิบข้อนะคะ ตอนนี้เราซื้อให้นักเรียนเนี่ย ลองมาทำกันเองนะคะ ดูนะคะ นักเรียนดูนะคะ ข้อที่สองเนี่ย เขียนว่ามอม้าสระอานอหนู ก็คืออ่านว่ามัน ให้นักเรียนหาคำว่ามันนะคะ ให้เราซื้อ แล้วก็ข้อที่สามให้หาคำว่าตาล ให้นักเรียนหาว่าตาลว่าอยู่ที่ตรงไหนโยงเส้นนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ให้นักเรียนหาว่านานอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วข้อที่ห้าให้นักเรียนหาว่าคานอยู่ที่ไหนนะคะ โอเคนะคะนักเรียน ซึ่งให้โยงเส้นนั่นเอง แต่ว่าในบอร์ดของเราซื้อให้โยงเส้น แต่ว่านักเรียนเนี่ยเฉลยใน ในกระดาษแค่ เขียนเป็นตัวเลขเป็นเฉลยก็พอนะคะอ่ะเราซื้อให้เวลานะคะ ประมาณ หนึ่งนาทีนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียน เรามาดูซิว่าที่เราทำนี่ถูกไหมคะ ตุ้ยปะตุ้ย ถ้าตุ้ยคือถูกนะคะ ท่านผู้ปกครองนะคะ สามารถทำไปกับนักเรียนก็ได้นะคะ ตุ้ยปะตุ้ย มานนะคะนักเรียน ตุ้ยปะตุ้ย ตาลนะคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ถ้าถูกนี่คือเก่งมากนะคะ ตุ้ยปะตุ้ยนะคะ นานค่ะนักเรียน ตุ้ยปะตุ้ย คานค่ะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาอ่านสระผสม อังพร้อมกันนะคะ นักเรียนลองดูนะ ที่เราเคยเรียนกันเห็นไหมคะ ตัวแรกนักเรียนดูตามไฮไลท์เราซื้อนะคะ ปออางปาง พออางพาง มออางมาง ฟออางฟาง เก่งมากเลยค่ะ พี่โขมาให้กำลังใจแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เตออางตาง เธออางทาง เนออางนาง เลออางลาง เก่งมากเลยค่ะนักเรียน พี่เมามาให้กำลังใจเรานะคะ ต่อไปค่ะ เกออางกัง เคออางคัง เคออางฮัง เก่งมากเลยค่ะ พี่ต้าเซี่ยงมาให้กำลังใจด้วย และมีรอยยิ้มให้เราด้วยค่ะ โอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน ถ้าเราลองปิดดูเนี่ยนักเรียนจะอ่านออกไหม ไหนอ่านให้ Lihuiyi Laoshi ฟังซิ เก่งมากเลยค่ะ ปัง นะคะ แล้วก็พัง มัง ฟัง เก่งมากเลยค่ะ ตรงนี้ล่ะคะ ตัง ทาง นาง ลัง เก่งมากเลยค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ กัง คัง หัง เก่งมากเลยค่ะ ถ้า Lihuiyi Laoshi ลองสุ่มวงนะคะ ดูว่านักเรียนได้ไหมนะคะ ตัวแรกของแถวแรกที่จะสุ่มวงนะคะ อ่านว่าอะไรคะ มัง เก่งมากเลยค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ ตัง เก่งมากเลยค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ ฮัง เก่งมากเลยค่ะ ปั้ง ปั้ง หนีเจินปั้ง เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ นักเรียน ต่อไปนะคะ แนนกันนะคะสำหรับสระอังเมื่อสักครู่นี้นะคะ โจทย์ของเรามีอยู่ห้าข้อค่ะนักเรียนเตรียมกระดาษไว้เลยนะคะใครที่ตอนนี้ยังไม่มีกระดาษเอาเป็น จดจำไว้ก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ ข้อแรกนะคะที่เราซื้อจะให้นักเรียนดูตามไฮไลท์นะคะ โยงก็คือ พังพออังพังนะให้นักเรียนไฮไลท์นะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะส่วนข้อที่สองฟังนะคะฟออังฟังนะคะอยู่ที่ตรงไหนนะคะส่วนข้อสามทาง เธออังทางอยู่ที่ตรงไหนนะคะต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ลัง ดูซิว่าลังอยู่ที่ไหนนะคะต่อไปข้อห้าค่ะกัง ดูว่าตัวกังอยู่ที่ตัวไหนนะคะเราซื้อให้เวลานักเรียนโยงเส้นนะคะเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะนักเรียนเขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะทั้งหมดห้าข้อนะคะแล้วก็ให้เฉลยก็เขียนเป็นเลขตัวเลขเท่านั้นก็พอนะคะให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะนักเรียน หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนลองดูว่าเฉลยถูกต้องไหมนะคะข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียน พังตุ้ยตุ้ยถูกไม่ถูกตอบข้อหนึ่งนะคะถูกค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สองค่ะ ฟังตุ้ยตุ้ยข้อที่สองตอบข้อสามค่ะถ้าถูกก็ติ๊กอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน ทาง ตุ้ยตุ้ยถ้าตุ้ยก็คือตอบข้อสองนะคะตุ้ยเลย นะคะ ตุ้ยตุ้ยถูกไม่ถูกถ้าลางก็คือตอบข้อห้าค่ะถ้านักเรียนถูกก็ติ๊กถูกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ กัง ตอบข้อสี่ค่ะตุ้ยตุ้ยถ้าเกิดนักเรียนตุ้ยนะคะก็ติ๊กถูกไว้เลยค่ะต่อไปนะคะเก่งมากเลยค่ะนักเรียนเรามาดูหน้าถัดไป คะแนนได้กันสักเท่าไหร่นะคะ เราซื้อเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยเกือบทุกคนได้คะแนนกันดีนะคะ เพราะว่ามีพื้นฐานมาดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครได้คะแนนดีก็แสดงว่าตั้งใจเรียนในห้องนะคะนักเรียน อ่า พี่แพนด้านะคะบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ใครที่ได้คะแนนน้อยสามารถรีกลับเข้าไปใหม่แล้วฟังเราซื้ออีกรอบนึงได้จนจดคะแนนได้มากที่สุดนะคะ นักเรียน อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคราวหน้าอย่าลืมนะคะ สมุดจดคะแนนแล้วก็ที่สำคัญก็คือเชียนปี่ก็คือดินสอนะคะนักเรียนนะคะ วันนี้เราซื้อใจเจียนสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจเจียนใจเจียน ให้นักเรียนพูดพร้อมกันว่า谢谢老师老师再见再见ค่ะทุกคน。